Levi's Colors นะคะเป็นอีกหนึ่ง item สำหรับคอรีวายนักสะสมนักเก็บนักใส่นะคะ ควรที่จะมีอยู่ในในสต็อกของตัวเองในตู้ของตัวเองนะคะ ในที่นี้เป็นเพียงตัวอย่างเบื้องต้นนะคะ ที่ หลายๆคนห้ามพลาดกันเลย มาดูตัวแรกกันนะคะ สีแดงสีแดงสดนะคะ รหัส สี่เจ็ดศูนย์แปด เอล สาม เอส ค่ะ เป็นรีวายรุ่นสิบนะคะ แปดสี่เจ็ดห้า เป็นสีเขียวนะคะ เป็นแม่สีของรีวายนะคะ ตัวนี้ เอล สามห้า รหัส แปดสี่เจ็ดห้า ค่ะ เอล สามห้า แม่สีนะคะ สีเขียว รหัส แปดห้าสามหก ค่ะ เอล สามแปด รหัส แปดสามสี่ห้า เอล สามแปด งานสีฟ้าฟ้านะคะ งานสีฟ้า เป็นรีวายห้าหกเก้าค่ะ ค่ะ เป็นงานห้าศูนย์หนึ่งนะ เอล สี่สิบตรงป้ายนะคะ รหัสห้า ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่งค่ะ นี้เป็น สีเขียวขี้ม้านะคะ สีเขียวขี้ม้า เอล สี่สิบ เป็นงานห้าศูนย์หนึ่งป้ายหนังนะคะ รหัส สี่สองเก้าห้าค่ะ งาน ยู เอส เอ นะคะ สีขาว เอล สามสิบ รหัส หนึ่งศูนย์ เจ็ดหกสองค่ะ เป็นงานซิปนะคะ แดงเลือดนกหรือสีม่วงนะคะ หรือหรือสีเปลือกมังคุดนะ แล้วแต่คนจะมองนะ ตัวนี้เป็นรีไวห้าหนึ่งหนึ่งค่ะ เป็นรีไวห้าหนึ่งหนึ่ง เอล สามสามนะ เป็นอีกสีหนึ่งที่ที่ควรค่าจะเก็บนะคะ สำหรับงาน งานสีเป็นงานเก็บนะคะ คนที่ชอบสามารถเก็บได้ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ